พี่ตัดแล้วนะครับ ต้องดูทีวีก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูวิดีโอนะ พร้อมไหม
ครับ
โอเค เก่งมากครับ
โอ้โอ้ โอ้
อันนี้พี่ไม่ได้ตัดแล้วนะจ๊ะ พี่ยกขึ้นให้แล้วนะจ๊ะ
โอ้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  อ๋ออ๋อ
ซูมให้หน่อยค่ะ
น้ำตาจะไหล
อะไรนะจ๊ะ
น้ำตาจะไหล
ไหลเลยลูก
<laughs>
ให้เล็บขบมันออกก็พอแล้วลูก
เก่งแล
น้ำตาจะไหลก็ไม่เป็นไร
้ว น้ำตาจะไหลเลยเหรอครับ ไหลหรือยัง ไหลหรือยัง มีน้ำตาไหลหรือยัง ถ้ายังไม่ไหลไม่ต้องไหลแล้วนะ เสร็จแล้วนะ ไหลยัง ยังไม่ไหลใช่ไหม เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวพี่เก็บรายละเอียดให้ คราวนี้พี่จะให้ดูแล้วมาดูกันเถอะ ตรงนี้ครับผม อันนี้ที่มันทิ่มน้องอยู่ นี่เป็นแง่งเหมือนกันนะคะ เป็นแง่งมีความบวมแล้วก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
คุณแม่มองผ่านกล้องก็ได้ค่ะค่ะ
เอาผ่านกล้องใช่ไหมคะ
จะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ
โอ้โห
เห็นไหมคะอันนี้
เอาออกมานี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ